เป็นการโหมโรงเพื่อรองรับสมัยประชุมสภาที่กำลังจะเปิดขึ้นในวันที่1สิงหาคมที่จะถึงนี้
ครับ
สมัยที่จะถึงเนี่ยมองกันว่าเป็นจุดเสี่ยงของรัฐบาลทีเดียวเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อหลังจากรัฐบาลทำงานมาครบ2ปี
ครับ
ต้องไปดูที่เรื่องเดิมที่ค้างและรอเข้าสมัยประชุมอยู่
ครับ
ที่เป็นจุดอันตรายหลายๆเรื่องเรื่องแรกคือพรบนิรโทษกรรม
อืม ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องแรกเลย เรื่องที่2พรบปรองดองอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเข้าหรือเปล่าหลังจากที่คุณเฉลิมย้ายไปรัฐมนตรีแรงงานแล้ว
ครับ อืม
เรื่องที่3แก้รัฐธรรมนูญซึ่งตอนนี้เสร็จในชั้นกรรมาธิการแล้ว
ครับ
จ่อคิวเข้าสภาใหญ่อีกเหมือนกัน
อืม
เรื่องที่4งบประมาณประจำปี56 57และเรื่องสุดท้ายเรื่องใหญ่บิ๊กเลย
57 ครับ
คือเรื่องงบประมาณกู้เงิน2ล้านล้าน
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ทุกคนฝั่งที่ตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยตั้งป้อมจะเล่นแล้วพร้อมจะคัดค้านรวมถึงใช้ทุกวิถีทาง
อืม
นอกจากเรื่องที่พูดมายังมีเรื่องปัจจัยอะไรอีกที่ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงสำหรับสมัยประชุมนี้
อย่างในสมัยประชุมที่จะต้องเปิดเนี่ยนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลยังไม่ได้ทำน่าจะโดนอัดแน่ๆก็คือหนึ่งเรื่องการแถลงผลงานประจำปีรัฐบาลซึ่งต้องรอบรรจุวาระว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าบรรจุวาระเข้ามาเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวเขี่ยหัว เขี่ยฟุตบอล เปิดเกมว่าฝ่ายค้านจะเล่นอะไรบ้างซึ่งจะเริ่มอัดแน่นอนแล้ว ขณะเดียวกันโครงการของรัฐบาลที่เป็นนโยบายในการหาเสียงเนี่ยที่ตอนนี้กำลังมีปัญหามากคือเรื่องการรับจำนำข้าวซึ่งล่าสุดตัวนี้ปปช.ก็บอกว่า
ครับ
มีเรื่องเช็คอีกพันกว่าฉบับเรื่องการให้ข้อมูลของรองปลัดกระทรวงการคลังซึ่งตอนนี้มันดูแล้วมันรุมมาตุ้มรัฐบาลพอควร
มันมีเสียงจากอาจารย์วิชามหาคุณก่อนหน้านี้ว่าอาจจะชี้มูลหรือว่า
ครับ
เห็นอะไรได้เร็วขึ้นในช่วงเดือนกันยายน
ครับ
ซึ่งอยู่ในช่วงสมัยประชุมนี้เหมือนกัน
ใช่ครับขณะเดียวกันต่อจากนั้นมาเนี่ยก็เรื่อง เมกะโปรเจกต์เรื่องน้ำ350,000 ล้านบาทซึ่งตอนนี้เนี่ยดูแล้วว่า ดูจากทิศทางดูจากแนวโน้มแล้ว รัฐบาลเหนื่อยเรื่องนี้ว่าหากจะเดินหน้าผลักดันให้เต็มสูบอย่างที่จะคิดเพราะแรงต้านมันเยอะมากแล้ว แล้วก็รวมถึงล่าสุดเนี่ยเรื่องคลิป ของชายสองคน ซึ่งมันจะเป็นตัวจุดกระแสอะไรให้กับหลายๆกลุ่ม
เรื่องคลิปเนี่ยถ้าดูแล้วมันจะเป็นจุดเสี่ยงของรัฐบาลได้ยังไงบ้าง
งานนี้พูดง่ายๆรัฐบาลชี้แจงมากก็เข้าเนื้อ
อ่า
ไม่ชี้แจงก็เข้าเนื้อ
อ่า
มันกลายเป็นว่าสังคมส่วนใหญ่เนี่ยฟังดูแล้วก็ค่อนข้างให้น้ำหนักว่ามีมูล
อืม
ทีนี้มันอยู่ที่ว่าใคร มันพูดยากครับมันพูดยากมากว่า ใครเปิดเกมอันนี้เข้ามาก่อนเนี่ยรัฐบาลมีแต่ลังเนี่ยจะต้องตั้งรับอย่างหนาแน่นทีเดียวเลยครั้นจะ ยื้อค่ายเลี้ยงไปเรื่อยๆคือไม่ตอบดึงกระแสไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีแรงอัดจากทั้งฝ่ายค้าน
อ่า
กลุ่มการเมืองต่างๆ
อ่า
ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในตอนนี้เนี่ย
ไทยสปริงหน้ากากขาว
ครับ ครับมันเยอะครับที่จะเป็นปัญหาที่มาเลี้ยงข่าวนี้ไม่ให้ตกไปในกระแส
นอกจากนี้ยังต้องดูมุมของเสื้อแดงด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลเลือกที่จะเดินหน้ากับอย่างโครงการ2ล้านล้านหรืองบประมาณโดยไม่ยอมเอาพรบนิรโทษกรรมขึ้นวาระแรกเนี่ยเสื้อแดงเขาก็หึ่มๆอยู่เหมือนกัน
ครับ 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 ใช่ครับ
เนี่ยทั้งหมดจะเป็นจุดเสี่ยงในสมัยประชุมที่จะถึงเนี่ยนะครับว่ารัฐบาลจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่า